ว่าไปแต่ก็เป็นการยิงประตูได้ด้วยเท้าซ้ายลูกแรกเลยนะของเทรนต์นะ
อืม
แล้วก็เจ้าตัวก็ถอดเสื้อเอาเสื้อไปปักที่ธง
อืม อ่ามุมธง
อ่าแล้วก็ต่อหน้าแฟนลิเวอร์พูลเลย
ไม่เสื้อเนี่ยคนที่ปักให้เนี่ยเป็นแม็กก้า
อ่า
อืม
ไปหยิบขึ้นมาแล้ว <laughs> มันมันก็ถอดลงพื้นไป
อ
เออใช่
เลยอันนี้ก็ไปหยิบขึ้นแขวนที่ธงไงให้ดู
ืม
เออแต่แล้วก็มันก็จะมีภาพที่เป็นภาพนิ่งอ่ะ
ดีหน่อยเออ เอาเงี้ยเอาภาพนี้ตีความไงภาพที่ว่าดีใจสุดชีวิตแล้วถอดเสื้อเนี่ย
อืม
ดีใจกับแฟนลิเวอร์พูลมากๆจะอยู่ต่อหรือก็ถอดเสื้อไปบางคนก็บอกถอดเสื้อเหมือนแบบไป
ไม่หรอกเจ๊ว่าไม่เขาไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าอะดรีนาลีนมันหลั่งแค่นั้น
ไปแล้ว ไม่เกี่ยว มันสะใจใช่ไหม
เขาเขาดู
สะใจ
เฮ้ย
คลิปช่วงสงกรานต์มาไงถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยถอดเสื้อ
เหรอ
อ๋อเหรอ
อ่าอ่า
แล้วเทนใช่เทนไหมที่บอกว่าขอเสียงทุกคนให้กับคอนเนอร์แบดลี่หน่อยครับใช่ไหม เออใช่ป่ะใช่ใช่เทนป่ะ
ไม่รู้ว่าเขาถอดเสื้อเหมือนกันนะเขาถอดเสื้อถอดเสื้อ
ใช่ไหม แล้วใช่เทนไหมที่บอกว่าใครที่มีแบ็คขวาที่ดีๆแต่เราเนี่ยที่มันเลวเอง
ไปแซวก็ไปแซวเขาไปแซวเขาหลายเทปแล้วนะมึงอะ
อย่า
แซวเขาหลายเทปแล้วนะมึงอะ
อะไรอะไรเนี่ยโหเราตัวดีเลย
พูดอะไรกันไม่รู้เรื่องเลย ก็ไม่รู้ไอ้เรื่องต่อสัญญาก็ต้องว่า
อ่าแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
ตกลงเรื่องเสื้อพี่แจ๊กกี้มองไง
ไม่ไม่มองไงก็มองมองไป
ใช่ไหม มันก็เป็นแค่จังหวะเอออารมณ์พุ่งมันพลุ่งพล่านไง
เป็นอารมณ์อ่ะเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ ครับ
อืม
คงไม่ได้เออ
สะใจอ่ะสะใจ
เพราะว่ามันก็คงรอกันอยู่ยิงยิงไม่เข้าทีไอ้แฮมันสันเซฟมั่งยิง
อืม อืม อืม
อ่า
ออกชนคาน
อืมติดบล็อก
ชน
ใช่
อ่ะ
เสาขนาดลูกเข้าเนี่ยยังชนเสาชนคาน
อืมอืม
กองหลังเลสเตอร์ก็หม่งกันมั่วซั่วมาเข้าทาง
อืมอืม
เออใช่
แล้วเล่นมาตั้งนานเพิ่งยิงเท้าซ้าย
ใช่
อืม
ยิงไปยี่สิบสองลูกนี่เท้าขวาหมด
ใช่จ้ะ
อืม
เออนี่เท้าซ้ายแล้วมันต้องเป็นอย่าง
พึ่งเท้าซ้าย
อืม
นี้ด้วยนะบท
เออมันมันเหมือน
อืม
มันมันเขียนให้เลยนะ
เขาเขียนบทไว้เนาะ
อืม
แล้วก็ต้องเป็นประตูเดียวด้วยนะ
เออ อ้าวเจ๊งดิ
ครับ
แล้วเป็นประตูในนัดที่หลังจากสองคนเขาต่อสัญญาด้วยนะ
อืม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 จริง
เนี่ยมันแบบเนาะฟุตบอลมันเป็นอย่างนี้เนาะ
มันมี story
เออกลายเป็นว่า
อืม
เออใช่ไหม
คนก็เฝ้ารอว่าโม
ฮะ
เออ
ต่อแล้วฟานไดต่อแล้วเทนแมวสักหน่อยวะ
อืม
นี่ไอ้สังเกตนักข่าวมันก็ไปถามนักข่าวภาคสนามไอ้พิธีกรภาคสนามถามว่า
อืมเขาว่าไงพี่
ไอ้ไอ้ทำอะไรถอดเสื้อมัน special moment ไง
อือฮึ
อืม
นักข่าวถามเลยแล้วไอ้ special moment ของคุณเนี่ยเหลือมากน้อยขนาดไหนในสีเสื้อนี้
อืมอืม
เฮ้ย
โอ้โห
อืมอืมอืม
ถาม
แต่เท
อืม
ตรงมากนะ
นก็ฉลาดเขาตอบเอ้ยผมจะไม่พูดเรื่องนี้ผมพูดมาตั้งนานแล้วว่าผมจะไม่ลงลึกใน
อืม อืม
detail
นี
นี่
่
ผมดีใจกับวันนี้แล้วก็
แต่ทั้งสามคนเลยนะให้สัมภาษณ์เรื่องสัญญาพูดแบบเดียวกันเลยคือไม่ลง
อ่า
อืม
detail
อืม
มีแค่อัปเดตกับไม่อัปเดตมีแค่นี้
อืมอืม
แต่เทนไม่พูดอะไรไง
ใช่แต่เทไม่